ครับสวัสดีครับ ผมนายลืนแจงกระจางครับกำนันตำบลน่านเท่าปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่เก้าสิบสองทับสองหมู่ที่เก้าตำบลน่านเท่าอำเภอปากพะยูนจังหวัดพัทลุงนะครับภายใต้ในเรื่องของการเป็นผู้นำฝ่ายปกครองและก็ดูแลลูกบ้านทั้งสิบเอ็ดหมู่บ้าน
กับในการขับเคลื่อนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็ได้ขยายผลไปสู่เป็นศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน และก็จากการขับเคลื่อนศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนมีการประชุมแลกเปลี่ยนประสบการณ์และก็หาองค์ความรู้ที่จะมาขับเคลื่อนในการพัฒนาศักยภาพของชุมชนศูนย์แบ่งปันเนี่ยคือในหมู่บ้านโนนหมู่เองนะครับก็ได้มีพื้นที่ประมาณสามลายนะครับเป็นแปลงเป็นแปลงสาธิตและก็เป็นแปลงร่วมเป็นเป็นแปลงพักร่วมนะครับคือก่อนหน้านี้ก็ผมได้ให้พี่น้องอสมเนี่ยมาจับจองแล้วก็ปลูกผักไว้กินเองในครัวเรือนนะครับทุนแบ่งปันเนี่ยเป็นทุนสาธิตของบ้านโนนหมู่เองนะครับผมได้ขับเคลื่อนตรงนี้มาโดยตลอดและก็มีผักทุกชนิดในนี้นะครับที่แบ่งปันให้พี่น้องชาวบ้านในนำไปบริโภคเป็นผักปลอดสารพิษต่างๆหมดเลยนะครับนี่คือมะละกอนะครับมะละกอเนี่ยครับโดยทุนผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนนะครับได้มารวมกันปลูกนะครับวันนั้นก็ได้รับโอกาสจากหัวหน้าปราโมทดำชวนล่มนะครับหลังจากปลูกมะละกอแปลงนี้แล้วก็แปลงตัดไปก็เป็นการปลูกถั่วฝักยาวนะครับแต่ว่าในแปลงของมะละกอนี้นะครับก็มี นอกเหนือจากถั่วฝักยาวแล้วนะครับในในแปลงมะละกอเองนี่ครับก็ยังมีพวกมะเขือนะครับพันธุ์ต่างๆเนี่ยตรงนี้เป็นเป็นย้อมเป็นกลุ่มที่รอๆจากหลังจากน้ำท่วมเหมือนก่อนนะครับวันนี้นะครับจะจะทำเรื่องกล้องต่างนี้มีผลผู้คนหลักกันเราก็ได้เก็บปักเก็บตรงนี้ผลผลิตตรงนี้ไปนะครับผมก็จุ่มชาวบ้านก็มีการนำไปเลี้ยงนะครับเป็นอาหารมื้อเที่ยงนะครับแล้วก็เป็นการ สร้างจิตสำนึกให้ทุกคนเข้ามามีส่วนรวมเราทุกคนเข้ามาเราก็แบ่งปันให้ไปหมดครับแบ่งปันให้ไปหมดนะครับ